อากาศเช้าวันนั้นเย็นกำลังดี ท้องฟ้าสีอ่อนมีเมฆขาวลอยอยู่บางๆ เสียงเครื่องยนต์วินมอเตอร์ไซค์ดังประปรายตรงหน้าซอย หนูกำลังจะไปเรียนตามปกติ เดินถือกระเป๋าใบเดิมหยุดอยู่ตรงคิวหน้าวิน เป็นวินหน้าปากซอยเหมือนทุกวัน แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิม คนขับที่มาจอดตรงหน้าไม่ใช่คนเดิม เขาถอดหมวกกันน็อกออก เผยใบหน้าที่มีรอยยิ้มง่ายๆ ดวงตาอบอุ่นจนหนูเผลอมองนานกว่าที่ควร ไปโรงเรียนเดิมใช่ไหมครับ เสียงเขาทุ้มแต่สุภาพ ค่ะ หนูตอบแบบแผ่วเบาแล้วก็ขึ้นซ้อนท้าย รถออกตัวช้าๆ ลมเย็นพัดผ่านแก้ม หนูมองถนนตรงหน้า แต่ก็รู้สึกถึงเสียงของเขาที่พูดขึ้นอย่างข้างๆหู พี่เพิ่งมาขับแถวนี้ วันนี้วันแรกเลยนะ ก็เจอน้องเลยเนี่ย จริงเหรอคะ หนูก็ไม่คุ้นหน้าพี่เหมือนกัน หนูตอบพลางยิ้ม เขาหัวเราะเบาๆ งั้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ คนแถวนี้น่ารักดี หนูเงียบไปครู่หนึ่ง แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบกลบเสียงเครื่องยนต์ พอถึงหน้าโรงเรียนแล้ว เขาหันมายิ้มให้ก่อนพูดเบาๆ ไว้เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับแล้วกันนะ หนูพยักหน้าโดยไม่ทันคิด ค่ะ เช้าวันนั้นแดดอ่อนมากกว่าทุกวัน หรือบางทีเพราะรอยยิ้มของเขา พี่วินคนใหม่ก็เป็นได้ แดดยามเย็น อากาศไม่ร้อนมากเท่าไหร่ เวลาที่หนูเลิกเรียนพอดี หนูเดินออกจากโรงเรียนด้วยความเหนื่อยล้า เสียงเครื่องยนต์วินมอเตอร์ไซค์คุ้นหูดังขึ้นไม่ไกล พอหันไปก็เห็นพี่วินคนเดิมโบกมือให้ พร้อมกับรอยยิ้ม กลับบ้านไหม พี่มารับพอดี หนูหัวเราะเบาๆ ก่อนพยักหน้าแล้วขึ้นซ้อนท้าย ลมยามเย็นพัดผ่านหน้ารู้สึกเหมือนทั้งวันมันเบาลงทุกทีที่ได้คุยกับเขา เสียงพูดระหว่างทาง ง่ายๆ แต่กลับทำให้หัวใจหนูอบอุ่นแบบแปลกๆ พี่ขับทั้งวันไม่เหนื่อยหรอคะ เหนื่อยสิ แต่พอได้เจอหนูนี่ก็เหมือนได้พักแล้วแหละ หนูเงียบไปครู่หนึ่ง หน้าแดง หัวใจเต้นแรงจนแทบกลบเสียงลม พอถึงหน้าบ้านหนูก็เห็นเขาหยุดรถช้าๆ ก่อนจะพูดขึ้นอีกที วันนี้พี่ว่าจะกลับไปพักหน่อย เปิดหนังดูผ่อนคลาย หนูชอบดูหนังไหมครับ ชอบค่ะ หนูตอบโดยไม่ทันคิด เขายิ้ม งั้นมาดูด้วยกันสิ หนังดีๆ ดูคนเดียว มันไม่ค่อยสนุก หนูลังเลแป๊บเดียว แต่สุดท้าย ก็พยักหน้าเบาๆ พร้อมกับขึ้นไปเปลี่ยนชุด บ้านเขาอยู่ไม่ไกลนัก เป็นห้องพักเล็กๆ แต่ดูอบอุ่น มีโซฟาเก่าๆ กับทีวีตั้งอยู่ริมผนัง เขาส่งน้ำให้หนูแก้วหนึ่งก่อนหนังจะเริ่มขึ้น เป็นหนังแนวอบอุ่นเบาๆ ตอนหนังเริ่มฉายเสียงในห้องก็เงียบลง เหลือเพียงแค่จอทีวีกับลมหายใจสองจังหวะที่ใกล้กันกว่าปกติ หนูนั่งพิงโซฟา มองหน้าจอ แต่หัวใจเต้นแรงตามจังหวะเขาขยับมือมาใกล้ๆ จนมือสัมผัสกันอย่างแผ่วเบา ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนโลกทั้งใบหยุดอยู่แค่การจับมือเบาๆ แต่กลับทำให้ทุกอย่างในใจหนูสั่นไปหมด หนูหันไปสบตาเขาในแสงทีวี สลัวสลัวดวงตาอบอุ่นคู่นั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องพูด เขายิ้มบางๆ และประกบริมฝีปากอย่างช้าๆ มันอบอุ่นเกินกว่าที่หนูคิดไว้ หัวใจเต้นแรง แก้มแดงอย่างบอกไม่ถูก เขาเองก็เหมือนกัน เป็นเหมือนพยานรัก ที่หัวใจทั้งสองได้สื่อสารกันอย่างลงตัว เสียงหนังเป็นเหมือนดนตรีประกอบจังหวะ และเสียงหัวใจของเราสองคนก็ได้สื่อสารกันอย่างลงตัว ไม่มีคำพูดใดๆ แต่เราสองคนก็รู้ดี ความสัมพันธ์นี้ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆ หลังจากนั้นเช้าวันใหม่อากาศสดชื่น ใบไม้ริมทางสะท้อนแสงแดดอ่อนๆ หนูยืนรออยู่ตรงปากซอยเหมือนเดิม เสียงเครื่องวินที่คุ้นหูเข้ามาใกล้ พอถอดหมวกออก ก็ส่งรอยยิ้มให้หนู หนูก็ยิ้มตอบกลับโดยไม่รู้ตัว เมื่อวานรู้สึกดี ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เพราะหนูมอบหัวใจทั้งดวงให้พี่ดูแลแล้ว คราวนี้เขายิ้มจนแก้มแดง วันนี้ไปไหนหรือเปล่า เขาถามเสียงนุ่ม ไม่ได้ไปค่ะ แค่ออกมายืนรอใครบางคน หนูตอบพร้อมกับหัวเราะเบาๆ เขามองหนูนิ่งครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่แฝงความอบอุ่น พี่อยากบอกว่าทุกวันตั้งแต่เรารู้จักกัน พี่มีความสุขมากเลยนะ พี่อยากอยู่ข้างหนูแบบนี้ไปเรื่อยๆได้ไหม หนูหัวเราะเบาๆ ทั้งที่ตาเริ่มร้อน พี่พูดแบบนี้หนูไม่ให้ จะให้หนูปฏิเสธได้ยังไงคะ เขายิ้มกว้าง รอยยิ้มทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูสว่างขึ้นทันที หนูพยักหน้าเบาๆก่อนจะพูดช้าๆแต่ชัดเจน ตกลงค่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หนูก็ไม่ต้องยืนรอเขาที่ปากซอยอีกเลย เพราะทุกเช้าทุกเย็น จะมีคนคนหนึ่งแวะมาหา พร้อมกับรอยยิ้มกับเสียงเครื่องยนต์ที่คุ้นหู ที่ทำให้รู้สึกไม่เหงาอีกต่อไป ความรักไม่จำเป็นต้องหรูหรา แค่ได้อยู่ข้างๆกันกับคนที่ให้ความอบอุ่นทุกวันก็เพียงพอแล้ว